TGS สี่ศูนย์ห้า ในทีม ไอเราก็มี stand ซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
โจรูโน่โจบาน่าผู้นี้มีความฝันอยู่ ผมจะต้องเป็นบอสของมาเฟียให้ได้
เมื่อกี้แกได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังหรือเปล่า มันดังมาจากไหน เฮ้ย ฉันถามแกอยู่นะเว้ย โทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นมันพังไปแล้วดังไม่ได้แน่
ไม่ครับ ผมไม่รู้เรื่อง
มันดังขึ้นมาอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล
ดอปปิโอของฉันลืมไปแล้วหรือยังไงว่าฉันได้มอบส่วนหนึ่งของความสามารถคิงคริมสันที่ฉันมีอยู่ให้กับตัวนายนะและเวลานี้แหละที่นายจะต้องใช้มัน
นี่ก็คือบททดสอบ บททดสอบของการเอาชนะอดีต ซึ่งก็คือทางที่ฉันเลือกเดิน
นี่มันอะไรกันเนี่ย
คนเราจะเติบโตขึ้นหากเอาชนะตัวเองที่ไร้ประสบการณ์ในอดีตได้ แกก็คิดเหมือนกันใช่ไหม โนโจบาน่า
โอ้เอสพิเรียน
โจรูโนโจบาน่าไอ้หน้าใหม่อ่อนหัดไร้ประสบการณ์เท่านี้ก็รู้กันแล้วว่าแกไม่คู่ควรกับมัน แกน่ะถูกสอนและปฏิเสธไปแล้วจบกันสักที ดิอาโบโลผู้นี้ยังคงเป็นจักรพรรดิไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คิงคริมสัน จงลบห้วงเวลาของทุกคนนอกจากตัวฉันซะโจรุนโนโจบาน่า นี่มัน นี่มัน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 เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะไม่มีทางไปนไปได้
นี่ก็คือเรคเวียมไงล่ะ
โอ้โห ต่อเลยดีกว่านะครับกับ TGS สี่ศูนย์เจ็ด ครับ กับทีมที่มีชื่อว่าเดชมังกรหยก
นี่น่ะเหรอเสาข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ ต้องทำลายเสานี้ซะ เพื่อช่วยอาเทนา
บาดเจ็บแบบนั้นยังสามารถเอาตัวรอดมาถึงที่นี่ได้ฉันขอชื่นชมนายดราก้อนชิริวขุนพลมารีเนอร์ ไซเรนโซเรนคนนี้จะเป็นคนปลิดชีพนายเอง
เสียใจด้วยนะ ชุดเกราะดราก้อนมีโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดใน แปดสิบแปด หมู่ดาวการโจมตีของนายทำอะไรฉันไม่ได้
นั่นน่ะเหรอโล่ที่ว่ากันว่าโดนการโจมตีแบบไหนก็แตกหมด
ป้ามานะแม้แต่โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดของดราก้อนแค่โดนคำพูดใดนั้นเข้านิดหน่อยก็ถึงกับแตกเลยเหรอ
ไอ้โล่ใจส่อเอ้ยจงฟัง เมโลดี้แห่งความตาย Death End Symphony
โอ้โห บทเพลงอัปลักษณ์นี่มันอะไรกันแค่ได้ฟังก็รู้สึกทรมานไปถึงต่อมหมวกไต ไม่ไหวทนฟังสิ่งนี้ไม่ได้
Death End Symphony คือการโจมตีด้วยเสียงของฉัน ไม่ว่าจะปิดหูยังไง หินปุ๋ยนี่ก็สามารถแทรกเข้าไปถึงสมองของนายได้โดยตรง แล้วมันก็จะ หายไป
ถ้างั้นแบบนี้ล่ะ ที่สุดฉันได้ทำลายแก้วหูของฉันแล้ว การโจมตีด้วยเสียงของนายทำอะไรฉันไม่ได้อีกแล้วล่ะ
คิดว่าทำแบบนี้แล้วจะสามารถหยุดการโจมตีด้วยเสียงของฉันได้งั้นเหรอจงรับไปอีกทีการโจมตีด้วยเสียงของไซเรน
นี่นี่มันการโจมตีด้วยเสียงทางกายภาพ สู้มันไม่ได้เลย
จะยอมแพ้ไม่ได้นะ ชิริว
ช ชุนเร่
ปลดปล่อยพลังที่ซ่อนอยู่ออกมา แสดงให้เห็นถึงความน่าสะพรึงของดราก้อน
ขอบใจมากนะชุนเร่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรของนายแก้ผ้าทำไม
ถอดแค่นี้ก็พอ ชิริว
ไหนๆเธอก็อยู่ตรงนี้แล้วช่วยมาเป็นพลังให้ฉันหน่อยนะชุนเร่ เพื่อไร้เครื่องป้องกัน เมื่อในคอสโมของฉันจะพุ่งไปถึงขีดสุด
พูดง่ายๆคือนายแก้ผ้าแล้วตื่นเต้นสินะ
ท่าไม้ตายของดราก้อน มันร้อยมังกรสังหารโรซัน
อับอายขายขี้หน้าประชาชีนี่เราแพ้เจ้าโรคจิตชอบโชว์หรือเนี่ย
สำเร็จ เอาชนะมาริเนอร์ได้แล้ว ต่อไปก็ทำลายเสาและช่วยอาเทนา
ขอปรบมือให้กับเดชมังกรหยก
สี่หนึ่งสาม หัวใจกระดาษ
เท่านี้ก็เรียบร้อย อัมเบรล่าตกอยู่ภายใต้การควบคุมของฉันแล้ว
ยอมจำนนซะเวสเกอร์ นายถูกจับแล้ว
แกมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะสิ่งที่แกพูดจะถูกกล่าวบนชั้นศาล
แม้นึกว่าใคร ที่แท้ก็สหายเก่าของเรา คริสกับจิลนั่นเอง พวกนายมาได้เวลาพอดี เอาเลย เข้ามาจับฉันสิ
ฉันไม่แปลกใจเลย ตอนเหตุการณ์ราคูนซิตี้ ย่อยยับ แกก็มีส่วนร่วมด้วยสินะ
ฉลาดมากคริส เจ้าพวกนั้นทำงานกันไม่ได้เรื่องเอาซะเลย ทั้งวิลเลียม ทั้งสเปนเซอร์ และคนอื่นๆอีกมากมาย ฉันล่ะรู้สึกสมเพชพวกมันจริงๆ รวมถึงพวกแกด้วย
อีอะ
จิล ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไร รีบจัดการไอ้เลวนี่กันเถอะ
ยะ
จบกันแค่นี้
ไม่นะ มากับทีมสุดท้ายของการประกวดประเภททีมของเราแล้วนะคะ กับทีม TGS สี่สองสี่ เชนไดรกำจัดปลวกอวกาศ
กัดแมนถึงศูนย์บัญชาการ ตอนนี้เราโดนโจมตีจากพวกไทรานิด ขอกำลังเสริมด่วน
หยุดนะ ตามลงมาไปก่อนที่เหลือให้เป็นหน้าที่ข้าเอง ชา ในนามของจักรพรรดิ ในนามขององค์จักรพรรดิ ตายซะเถอะ งานของข้าคือการจัดการศัตรูขององค์จักรพรรดิ ศัตรูของอิมพีเรียม